สวัสดีครับวันนี้ครับเรากลับมาพบก,กับเซนส์โรดเดอร์เฟสนะครับในอีกตอนหนึ่งตอนเท่าไหร่ตอนที่7หรือตอนที่8เนี่ยน่าจะตอนที่8มั้งนะฮะก็ผมอยู่บนไอเซนส์เฮสคิวนะเพราะว่าคิดว่าพอเรามีมิชชั่นที่ไรเนะี่ยมันก็จะเขาเรียกไงลนะ่ะมันไปไกลใช่ไหมผมเลยต้องบินเครื่องบินแล้วจะมาเริ่มในสมบีเอ็กแท็กต่อจากฟอคกิ้งเดด่อคราวที่แล้วกันนะฮะ นะฮะก็ไม่ต้องตัดอะไรกันนะฮะเพราะว่าเรามาถึงแล้วนะ What are we waiting for? We're not walking in there until you promise to play nice. Are you serious? Repeat after me. Don't fuck with the mayor. Look, sweetie. I'll fuck with whoever I want to fuck with. Who does this guy think he is? What? Mayor. Is this the kid you were talking about? Bert? Fucking Reynolds? Who else could keep this town running? Oh. Besides, I love my constituents. Sir, I am a huge fan. <laughs> <laughs> Excuse me. Honey. Viola says the Saints are the new game in town, if that's the case, I want in. Uh, yeah, great. What do you need? <laughs> I got a zombie problem that I want. Wait, a what problem? <laughs> Zombies. <laughs> Zombies. Zombies. You mean metaphorically, the celebrity-obsessed media drug masses, yes? This ain't Los Angeles. I'll tell you about it, Leia. <laughs> you knew about this? <laughs> so what do you think? kid? main looting I cleanup ain't exactly in our wheelhouse, but uh, we'll give it a whirl. Aren't you worried about pissing off stag? You're acting like I never had outsmart a paramilitary organization before. Call me when it's done. Oh. <laughs> โ i <bin> <boundaries. S 1> ้ฟังก์พระเจ้านี่แกไอ้เจ้ i น g ่ฟัง o ์งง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  o งงงงงงง y งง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 องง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  ี่คือเรามาช่วยงานนะเราเรามันจอไอพวกนี้<อ>ปัญหาซอมบี้นะครับนี่ไงโอย้ย้ย้ยโอ๊โอ,โอ,โอ,อะไรวะโอ้กะจะจ้ำซะหน่อย haft kazoo คือมีคอนเทนเนอร์สามอันนะครับที่เราต้องอขจัดลงไปในน้ำนะครับนี่มันอเลนเวก เออเอออืมออกมาต้องชาร์จหรอเนี่ยเจ็ดเออไอ้อบูมเมอร์ตัวเมื่อตอนที่แล้วนี่หว่าเนี่ยพวกเนี้ยตายตายยังเอาเอาเอาอยู่ดีก็ค้างขึ้นมาซะงั้นเลยเจ็ด เออจำกัดได้กำจัดไอ้พวกนี้ก่อนกระจายลงไปในน้ำเหรออ๋อนี่ไงไอยะตุ่มเชนน่ากลัวไว้พวกนี้เนี่ยฮะช่วยเบลลยย่าเหรอ yeah เดี๋ยววิ่งมาหากูสิเออใจเย็นๆใจเย็นๆได้ทุกคน เซนโลไม่เคยน่ากลัวขนาดนี้มาก่อนมันบอกมันน่ากลัวตรงไหนอ่ะมันบรรยากาศมันให้ครับไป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 มันเยอะกว่าเออเออเฮ้ยเออไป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 โหแล้วแบบวิ่งวิ่งได้ไม่เยอะด้วยนะ ขนาดว่าแบบมีนั่นน่ะจะตามกูมาแหละจะตามกูมาไม่ต้องกูไม่ต้องการมึงตามมาทำไมตามมาทำไมไปลุกมาเลยน,นั่หนัดแม่งหันมาหากูหมดแล้วเห็นไหมเช็ดเฮ้ยแม่งเรียกความสนใจแม่งมาเฉยอืมไปว่าล่าอยู่ไหนอยู่นี่เหรอว้าว <c oughs> ตามตามกูามาเฮ้ยเสียงน่ากลัวว่ะเฮ้ยอือ <c oughs> แยกเฉยแยกกันไม่ดีนะฮะคอนเทนเนอร์อยู่ไหนเออ Yeah, I have a can you even kill something that's dead? Put it up saying it'll stop moving eventually. How scientific? Shit, it's unbelievable how frail the human life is. โอ,อยู่ไหนเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์ทำไมมันอยู่ไกลอย่งวะโอ้ยนะฮะนะครับคือที่จริงภารกิจเนี้ยค่อนข้างที่จะถ้าถามจริงนะยากค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันถ้าเกิดว่าเรา ฟักเกอโอ้ยไอ้บรูทเ shit ไฟลุกได้ไงวะเนี่ยโอ้ยตายยังตายทีเย้ะเอ้ยใจเย็นเย็น เอออีกแล้วอ,อีกแล้วอ,อีกแล้วน,นี่นี่เป็นสกิลอันนี้ถ้าเกิดว่ามีคนมาแตะเราเราไฟไฟจะลุกอ่ะจำไม่ได้แล้วเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์อยู่ไหนเนี่ยเอาแม่งกระเด็นมาทางนี้เช็เอาต้องผลักให้มันไปทางนู้นเอาอย่ายโยนมาดิเฮ้ย คือถ้าถ้าตู้มันไปอยู่ตรงไหนคนมันก็จะขึ้นมาอีกใช่ไหมเนี่ยเออเยอะไปอือลงน้ำไปลงน้ำไปอืมยังไม่ลงอีก yes u ักโอ้ เอาตายแล้วอยู่ไหนเนี่ยต้องไปซ่อมไอ้นี่อ่ะเนี่ย,เ,ยเมื่อกี้มันบอกว่าหน้ากากเรามีรูรั่วนะครับเราต้องรีบไปไม่งั้นเราจะกลายเป็นซอมบี้นะครับไปแล้วครับผมไม่อยากเป็นซอมบี้ฮะเออแล้วไงล่ะ แ่งตามไม่ว่ากิ่งเท้าอุ้ย <laughs> บ้าเปล่ามาที่นี่ไม่ได้แล้วจะมาทำไมวะฮะอะไรวะก็ขเข้ามาในนี้ยังไม่ได้ก็ต้องเปิดจากข้างนอกอ่ะเนี่ยบ้าเปล่าบ้าเปล่าเนี่ยฮะเอ้ยนั่นพวกเราอ่ะนั่นอะ เกิดจากข้างนอกเหรอโอ้โหนี่คือพวกเราใช่ไหมเนี่ยโหดีป่ะไหนไมค์เด้อมีกไหมนี่มึงมองหาอะไรอยู่เนี่ยเร็ว มองหาอะไรอยู่พวกซอมบี้ไม่มาหรอกเร็วๆ <laughs> สองคนนี้ดูน,ดน่ากิน <laughs> เร็วโปรเทคุณไม่ใช่ว่าพอเวลาหมดแล้วมึงที่นี่นะโอ้โหห <laughs> น่าอ,อยู่ดีก็าหายเออนี่คือซ่อมแล้วใช่ไหมเนี่ย ไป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 คอนเทนเนอร์สุดท้ายครับที่ทำให้คนกลายเป็นซอมบี้ครับ What เฮ้ยไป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  ปกติมันอยู่พวกเรียวกันกับเราซอมบี้โอ้ยเยอะเยอะเช็ดเช็ดเอาอีกแล้วโอ้ยังจะตามกูมาอีกนะแล้วอันสุดท้ายแล้วเยส เอาเค,าม,ค,เคามีคลฟักอ๋อใชครับเราต้องไปเอารถถังไอ้รถนี่รถสารเคมีนะฮะ รู้สึกว่าจะมีทางเลือกให้เราเลือก2ทางอีกแล้วนะคือระหว่างเอาคือระหว่างเราเก็บเชื้อซอมบี้ไว้หน่อยหนึ่งกับทำลายทั้งหมดนะฮะแต่ด้วยฟากแต่ <Fuck! S 1> ด้วยเอ่อผมคิดว่านะฮะถ้าสมมติว่าเป็นโลกเราจริงๆอรผมคิดว่าผมไม่ต้องการซอมบี้ให้มาอยู่กับเราหรอกจริงปะเพราะฉะนั้นผมจะเลือกเป็นคนดีนะครับสำหรับตอนนี้ <Shit! S 1> <laughs> อะไรวะเนี่ยเอาเอา เอาเอาอีกแล้วอู้วไปเอลล่ามคือมึงมาเนี่ยมึงไม่ค่อยช่วยอะไรเลยนะเช็ดเโอ้ยเฮียแล้วยไงเฮียแล้วยไงเอาเอา เดี๋ยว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 ค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวยังมาอีกเหรอฟักมันจะมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยไงวะเฮ้ยจะตายเอาแล้วเนี่ยโอ้เร็วเนี่ยรถอยู่แค่นี้ให้ตายเถอะ ลบเรือเอาครับระหวังไวรัสกับทำลายผมว่าเอาสว่าเป็นเลือกเลือกพวกหน่วยสว่าเป็นพวกเราดีกว่าคือมันไม่ใช่แะ้วหรอกคือมันถ้าเกิดว่าเราเป็นเราไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของตัวเราเองอย่างเดียวเนี่ยใช่ไหมเช่นเ่นะฮะ เพราะเพื่อมาให้ทุกคนเป็นซอมบี้กันหมดนะฮะเราจะทำลายซอมบี้ทิ้งซะเพราะผมเกลียดซอมบี้ะไรวะ ผมยังไม่รู้ว่าพวกนี้ยังเป็นศัตรูแบบพวกเราอยู่เปล่านะครับแต่ตอนนี้เราได้หน่วยสวัดอะไรมาแล้วเนี่ยเพราะว่าผมคิดว่าบางทีการที่เรารวมพวกเยอะๆแล้วก็ไป ค่าเมเยอร์อีผู้หญิงเนี่ยน้าหน้าตาหมน้ามันไส่เนี่ย <laughs> เออเออเฉียดอืมนะฮะ,แล,ะแล้วตังเราก็ไม่ค่อยจะเยอะนะครับตังเราก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับขูดเงินขึ้นมาก่อนครับเย่ oh. yeah. แล้วแล้วคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าทำไมตังเยอะ,ะครับเมืองทั้งเมืองผมซื้อหมดแล้วนะฮะ เพราะว่าด้วยเหตุผลทางตังนี่นแหละมันใช้เยอะอแก๊้งอเเบลิตี้ผมสนใจนี้มากเลยให้พวกเราเลือดเพิ่มเนี่ยแล้วก็ให้มีไลฟ์เฟิรนเพราะว่าผมแก๊้งมันต้องใช้นะฮะต้องใช้อะไรเนี่ยเฮลท์อินคูรีสยังมีอีกอะโอ้ยเป็นไรตังเยอะนะฮะมีอะไรเนี่ยวีโต ส่งวีโทมาได้เหรอไม่ค่อยจำเป็นมผมชอบใช้ไอ้นั่นมากกว่าไอ้ปืนอะไรไม่รู้ไอไม่ใช่ไอ้รถอีกคันหนึ่งนะฮะโอ้ไม่สบายนะพูดยากเนาะวิ่งครบร้อยไปเลยเย yeah. แล้วก็เฮลล์เฮลล์นี่หมดแล้วอบิลิสตงบิลิตีนะ้เนี่ยเฮลสปีดไม่ค่อยเท่าไหร่ครับขโมยตังค์ก็ แค่สามพันกว่าบาทเอาไปเถอะมันที่จริงมันเป็นตั้งแต่เบสิกตั้งแต่ตอนแรกๆเขเนี่ยสปินอันลิมิตเต็ดสปินเอาสิเอาถึงแม้ตังค์หมดไม่เป็นไรเอา้าวิ่งไปจำกัดใครไม่เอา <c oughs> เอา่ะเจอนะเราไปภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่าเพราะว่าเออเอาอะไรดีละ่ะเหมือนเดอะบราอะไรเนี่ย เอ็ก,ก,ก,กอ็กไอนี่มันเป็นเลขโรมันใช่ไหมผมจำไม่ได้แล้ว <c oughs> ว้าวอ๋อเนี่ยเหรอ <c oughs> มวยปั้มเหรอไอ้ยะคิวเบนนะครับคนที่เราหมั่นไส้มานาน ก็เดี๋ยวคงจะมาสู้กับเพื่อนเราอีกคนนะครับสู้กับแองเจนะฮะที่ได้น้ากากมาฮะอ๋อนี่ออ แล้วทำไมเรามาสู้อะเนียนเนียนเหมือนมาส่งแขกเลยเย่เย่โอ้ยมันเสร็จกูแน่อะไรเงี้ย อยากรู้หน้าตาที่แท้จริงของคิวเบนนะาหน้าตาเป็นไงเย่แ <Yeah. laughs> ม่งเหมือนภาพเลยแบบพวกไอ้มวยของอะไรวะทำไรเนี่ยเดฟเฟนเดอร์ลิงเปไงอ่ะจะมีคนนี่เหรอเอ้าเช็ด <laughs> มากันทำอไมวะเนี่ยพวกเนี้ยเช็ด Give me no, this is a classic matchup. Huh? <laughs> well you know the fact that these two are tag team partners really adds another <laughs> layer to the whole dimension. <laughs> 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 they Shit. train together. Oh my god! The luchadors are on the side of the ring again! Don't think I'm forgetting what we were talking about, Bobby. you know, you're right, Bobby. The last time these Angel lost his mask to The greatest mark of shame in the world. Hey, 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 It's been a It's been a Ôi Bobby, this is punishing to watch. The ah, hey. are man this is sick. he's getting kicked ah, around. Don't like a of dead but geez, wait, the butcher of hmm? is making his way towards Angel. How much can one person hmm? be expected to? Oh, my God. A Whoa. Chainsaw. What the <laughs> <f> <laughs> <f> <laughs> <laughs> What the <f> <laughs> uh, a หมันไส้แล้วเนี่ยพวกนี้มาทำไมกันเยอะแยะเนี่ยฮะเยอเยอะรัเบสเยอะทำไมว่าอยู่ดีก็แพ้ซะงั้นน่ะเราสู้อะไรมนไม่ได้เลยไงเนี่ยฮะเอ็นเจอ <ห>ขึ้นไปสู้เหรอขึ้นไปสู้เหรอใหอกออ้กูขึ้นไปเฟสเอ็นเตอร์เดอะริงเย่อืมเฮ้ยอะไรอ่ะอ <laughs> ยู่ดีก็ไปต่อยขึ้นไปต่อยอย่าง,งั้นเลยนะ

กันโดดบครับเหรอบงคับในทางทิศทางตรงกันข้ามนะครับเจดว้ทำไมอยู่ดีมันตายง่ายวะอุ้ยอ้ยโอยฟ์เซก

อะไรวะเนี่ยยังมีอีกเหรอโอ้ยเร็วๆลุกขึ้นมาแล้วแล้วโว้บเนาะปัดมาชิดได้แค่กดสเปซมันจะไปยากอะไรฮะกระโดดขึ้นไปอ๋อคือเนี่ยเหรอให้ไปตรงมุมแค่เนี้ย ไม่เข้าใจตอนแรกเรานึกว่าให้ทำอะไรอืเาวุดวุดวุดอู้หอ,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 อ้ดึงหน้าก,กากเร็วอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยเดอู้หูอ้อย่างดีใจเร็วยังมีอีกอู้โดนน็อกอีกแล้วครับท่าน In his mày hả? cứu mẹ. What the fuck is nó Mãi mày, mà nè. <laughs> like. <laughs> ừ. nè. <sj tres giving peopleara>

แตเย็นๆไปกูไม่ตายง่ายๆหรอกมึงอืมอืมเวิร์ดเวิร์ดอืมต่อยไปแล้วคราวนี้เป็นไงเนี่ยเอาไงอืออืออู้ได้แค่สี่เหรออู้โอ้ ผมจำท่าไม่ได้แล้วพวกท่าไอ้นี่ยเอาแล้วไงกระโดดเงี้ยมองเงี้ยดูซูมตูดอีกเงี่ยละโอ้ยน้ำไหลจะถอดหน้ากากถอดหน้ากากเลยให้เราเลือกอีกเหรอ ฟิสเวเปิลกับค <us. S 1> ิวเบนส์มาร์กเอาไงดี <want> ด้วยความที่ว่าผมเป็นคนดีนะฮะผมว่าเอาเอาเพราเขาฟิสดีกว่าให้มันมาเป็นเพื่อนเราด้วยมัง้งไม่รู้นะขวาครับ Kill คิลบานโอ้โห i ิลบานแซ่บเปล่าโอ้โหนะฮะไม่เป็นไรผมเอา ability แล้วกันแค่เอาหน้ากากออกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปดูในวิกิพีเดียเอาแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าแล้วอะไรเนี่ยแล้วดูดูดูทำหน้าอีกตัวเองแพ้ยังทำหน้ากันอีก

และคิวเบนเวสต n g ิงกลอเป็นเวทพ่นเหรอเอ่อฟเอาเถอะยังไงเดี๋ยวเราก็นะฮะเดี๋ยวใครที่อยากไปดูก็ไปดูในวิกิพีเดียแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับหน้าของคิวเบนนะครับเออในเอพิโซดนี้ครับเป็นหวัดหนักกว่าเดิมนะครับหนักขึ้นเรื่อยๆก็เอาไว้คอนเท่านี้นะครับนล้วไว้เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ